ปวดหัวไหมครับกับเรื่องราคาที่ดิน ถ้าเราปกติเราอาจจะมาช่วงเวลาที่เราไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายเราก็อาจจะเฉยๆกับเรื่องนี้ถูกไหมครับแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอยากจะซื้อจะขาย หรืออยากจะมองหาที่ดิน สิ่งหนึ่งที่เราปวดหัวมาตลอดก็คือว่า ราคามันเท่าไหร่ดี ฉันจะขายเท่าไหร่ดี จะซื้อเท่าไหร่ดี กลัวจะซื้อแพงไป กลัวจะขายถูกไปอ่ะเรามาดูกันว่าราคาที่ดินเนี่ยมันมีราคาอะไรบ้างที่เราต้องรู้แล้วเราจะหาข้อมูลมาจากไหน เดี๋ยวลุงช่างพาไปดู ฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วย ราคาที่ดินนะครับ ที่ดิน 1 ที่ 1 แปลงเนี่ยจริงๆมี 3 ราคานะ มันมี 3 ราคาที่เราต้องรู้นะครับ ราคาแรกเราเรียกว่าราคาประเมิน ราคาประเมินเนี่ยผู้ที่ประเมินราคาที่ดินเนี่ยคือกรมธนารักษ์นะครับ และเขาจะทำทุกๆ 4 ปีทั่วประเทศ เขาไม่ได้มาประเมินเราเป็นรายแปลงนะเขาประเมินเป็นพื้นที่นะครับ ครอบคลุมทั้งประเทศเลยว่า พื้นที่นี้อยู่ในนี้ปุ๊บอยู่ตรงนี้เนี่ย ประเมินตารางวาละเท่าไหร่อันนี้เราจะเรียกว่าราคาประเมินแล้ว ราคาประเมินเนี่ยมีไว้ทำไม ราคาประเมินเนี่ยมีไว้ใช้ในการคำนวณพวกภาษีครับ พวกภาษีพวกค่าโอนอะไรต่างๆนะครับ ถ้าไม่มีราคาประเมินเจ้าที่ก็ไม่รู้จะประเมินกันยังไง เพราะนั้นก็เลยมีเหมือนกับเป็นราคากลาง ราคากลางที่ใช้ในการประเมินนะครับจำไว้นะไม่ใช่ราคาซื้อขายนะครับ เป็นราคากลางที่ใช้ในการประเมินของรัฐเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงทุก 4 ปี และที่สำคัญราคาประเมินตัวนี้ จะต่ำกว่าราคาซื้อขายจริง จะเรียกว่าเสมอก็ได้ แต่มันมีบางแปลงเนี่ยที่ลุงช่างเคยเจอที่มีขายก็ต่ำกว่าราคาประเมินก็มี แต่ว่าโดยหลักการทั่วๆไปในพื้นที่ทั่วๆไปแล้วเนี่ยราคาประเมินเนี่ยจะต่ำกว่าราคาซื้อขายจริงอยู่เสมอ สาเหตุเพราะว่าถ้าเขารัฐประกาศราคาประเมินเท่าราคาซื้อขายจริง หรือสูงกว่าราคาซื้อขายจริงเนี่ย คนอย่างพวกเราเนี่ยจะเสียภาษีสูงมากนะครับ ก็เป็นการเซฟภาษีอย่างหนึ่งแหละ เพราะนั้นมันตัวนี้มันก็ต่ำมาถูกแล้วนะครับ เพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปซื้อขายที่ที่ดินเขาอ่ะจะให้คุณแจ้งราคาซื้อขายเพื่อจะใช้ราคาที่สูงกว่าเป็นตัวคำนวณภาษี แต่สุดท้ายเนี่ยก็ถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าซื้อขายเท่าราคาประเมินแล้วครับ เพราะว่าเขามีข้อกำหนดว่าคุณต้องเสียภาษีอย่างน้อยที่สุดโดยฐานของราคาประเมินเห็นไหมก็ราคาประเมินก็เป็นตัวยันไว้ว่า คุณจะไปบอกว่าคุณที่ราคาล้านหนึ่งผมซื้อขายแค่10 บาทพี่คำนวณภาษีเนี่ยบน10 บาทเนี่ยเขาไม่ยอมเขาบอกคุณจะผมไม่สนน่ะผมไปเปิดดูปุ๊บกรมธนารักษ์บอกที่แปลงนี้วาละ 500,000 เขาก็จะประเมินบน 500,000 นี้อย่างน้อยที่สุดจบที่ราคาประเมิน นั่นคือต่ำสุดในการประเมินภาษี อันนี้คือราคาประเมินแต่ไม่ใช่ราคาซื้อขายจริง ไปซื้อที่ก็ใช้ราคานี้คุยกันไม่ได้ จะขายที่ก็ มีเราจะขายแล้วมีคนมาบอกผมซื้อเท่าราคาประเมินลุงช่างก็บอก ผมก็คงเมินแล้วครับถ้างั้นนะครับก็คงไม่ขายราคาที่2ครับราคาตลาดราคาตลาดก็ยังไม่ใช่ราคาซื้อขายจริงนะราคาตลาดคือราคาอะไรราคาตลาดเป็นราคาที่ส่วนมากก็คือแบงค์ใช้หรือบริษัทประเมินสินทรัพย์ใช้เมื่อกี้เจ้าหน้าที่รัฐถูกไหมเพื่ออะไรเพื่อคำนวณภาษีแต่ พวกที่ให้เงินกู้เราอ่ะพวกธนาคารหรืออะไรก็ตามที่เราต้องทำนิติกรรมด้วยเขาก็ต้องมีวิธีประเมินไงมีมาตรฐานการประเมินขึ้นมาระดับหนึ่งเพราะว่าเขาจะให้เงินเรากู้อ่ะคุณเอาที่ดินมาเนี่ยเขาต้องรู้ว่า เขาจะให้เท่าไหร่ดีคุณบอกโอ้ยผมเนี่ยราคาที่ดินผมเนี่ย10 ล้านแต่เขาอาจจะประเมินแล้วบอกไม่ใช่แล้วพี่จะซื้อมา10 ล้านเรื่องของพี่แต่ผมมาประเมินได้แล้วแค่7 ล้านผมให้พี่แค่ 90% ก็เป็นเรื่องของเขาเห็นไหมเพราะนั้นไอ้ราคาตลาดตรงนี้นะครับไม่ใช่ราคาซื้อขายเหมือนกันแต่เป็นราคาที่ใช้ในการทำนิติกรรมเป็นหลักนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาจากแบงก์มาจากธนาคารมาจากบริษัทประเมินสินทรัพย์เพราะธนาคารก็ใช้บริษัทพวกนี้เป็นคนประเมินเขาก็จะมีวิธีประเมินของเขาอีกแบบหนึ่งซึ่งราคาตลาดก็จะสูงกว่าราคา ประเมินของกรมธนารักษ์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันแรกแล้วนะเรามีราคาประเมินของรัฐซึ่งต่ำสุดนะครับโดยหลักการทั่วไปต่ำสุดเรามีราคาตลาดนะครับซึ่งแบงค์ใช้บริษัทประเมินใช้แต่ก็ยังไม่ใช่ราคาซื้อขายจริงอีก ทำไมเราไปขอซื้อราคานี้เขาไม่ขายอ่ะ สุดท้ายมันคือราคาที่เราต้องซื้อขายจริงราคานี้ไม่มีตัวเลขระบุอยู่ที่ไหนไม่มีหลักการอะไรทั้งสิ้นเลยราคานี้เป็นความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขาย ราคาซื้อขายขึ้นกับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องสืบจากที่ข้างเคียงที่ใกล้เคียงกับคุณเพิ่งซื้อเพิ่งขายกันคุณอยู่ซอยนี้หัวซอยเขาเพิ่งซื้อเพิ่งขายไปคุณก็ไปหาทางรู้มาว่าเขาซื้อขายกันที่เท่าไหร่ถามว่ารู้มาว่าเขาแปลงเดียวกันแหมเท่ากันเลยเนี่ยที่100 วาเท่ากันเขาซื้อกัน3 ล้านสมมุตินะครับแล้วถามว่าคุณน่ะต้องตั้งราคา3 ล้านไหมไม่จำเป็นคุณบอกคุณไม่สนใจคุณจะขาย3 ล้าน 5ถ้ามีคนมาซื้อก็จบกันนี่คือราคาซื้อขายของที่ของคุณหรือถ้าคุณร้อนเงินเขาตั้ง3 ล้านคุณบอกไม่เอาขาย2 ล้านเอามาเงินสดมาวันนี้ขายเลย2 ล้านนี่ก็คือราคาซื้อขายจริงของคุณแต่ถ้าคุณไม่รู้คุณอยากจะตั้งราคาเพื่อจะไปซื้อหรือขายก็ตามเนี่ยคุณต้องไปสืบเองส่วนใหญ่ต้องสืบจากพื้นที่นะครับหรือจากไปดูตามเว็บที่เขาขาย ที่ในหมู่บ้านเนี้ยเขาประกาศขายกันอยู่เท่าไหร่แปลงขนาดเท่านี้ขายเยอะคุณก็เอามาเทียบเคียงได้ว่า ของเราก็น่าจะอยู่ราคาประมาณนี้หรือเราจะซื้อแปลงนี้ควรจะซื้อที่ราคาเท่านี้เพราะนั้นราคาซื้อขายจริงเป็นเรื่อง demand supply เป็นเรื่องความพอใจผู้ซื้อผู้ขายบางคน ซื้อขายเสร็จก็อาจจะมาเสียใจว่ารู้สึกเหมือนเสียโง่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะนั้นสิ่งที่ลุงช่างอยากให้ทำก็คือว่าเสียเวลาตรวจสอบราคาซื้อขายจริงสักนิดหนึ่งคุณจะได้ไม่รู้สึกว่าคุณถูกเอาเปรียบถึงแม้ว่าคุณจะขายต่ำกว่าราคาที่ซื้อขายจริงแต่คุณรู้แล้วเป็นเงื่อนไขของคุณที่คุณอยากขายเร็วอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องปกติเอาละ พอรู้แล้วนะว่าที่ดิน1แปลงมีราคาอยู่3ตัวนะครับซึ่งไม่เคยเท่ากันเลย ราคาประเมินของกรมธนารักษ์ต่ำที่สุดอันนี้ไว้ใช้เรื่องภาษีค่าโอนนะครับราคาตลาดเป็นราคาของธนาคารจำง่ายๆอย่างนี้แล้วกันเป็นราคาที่ธนาคารจะให้เรากู้ เขาตีว่า100เขาอาจจะเรื่องของเขาเขาใช้กู้80 90ก็เรื่องของเขาหรือให้กู้100ก็เรื่องของเขานะครับแต่เขาก็จะมีราคาประเมินของเขาโดยไม่อิงราคาของเราแล้วก็อันสุดท้ายคือราคาซื้อขายจริงนะครับถ้าเราซื้อขายเก่งเราก็จะได้ราคาตลาดราคาซื้อขายจริงที่ต่ำกว่าราคาตลาดหมายความว่าไงครับคนที่เขาซื้อขายที่ดินเก่งๆเนี่ยเขาไปหาที่ที่ไปซื้อได้ต่ำกว่าราคาแบงก์อ่ะพูดง่ายๆแค่นี้เขาก็เอาไปเข้าแบงก์เขาก็มีเงินทอนเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าซื้อแล้วมีเงินทอนก็ประมาณนี้เองนะครับซึ่งพวกนี้เขาจะมองหาที่เก่งนะครับแล้วก็ หา100อาจจะได้แปลงหนึ่งอะไรประมาณนี้สำหรับนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็คือจะต้องไปหาเทียบ2ตัวนี้ให้ได้นะครับให้ได้ต่ำที่สุดเทียบกับราคาของธนาคาร ประมาณนี้นะครับเป็นความรู้เบื้องต้นสำหรับพวกเราสำหรับคนที่มีบ้านหรือคนที่อาจจะรอซื้อที่หรือซื้อบ้านหรืออาจจะขายที่ขายบ้านอย่างน้อยก็รู้ไว้เป็นพื้นฐานมากกว่านี้ก็ไปเสิร์ชไปค้นกันเอาข้อมูลความรู้มีอยู่มากมายในอินเทอร์เน็ตนะครับยอมเสียเวลาค้นหานิดนึงจะเป็นประโยชน์กับพวกเรามากนะครับลุงช่างก็แค่เอามาบอกเบื้องต้นได้ประมาณนี้ก่อนแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ